วันที่ยี่สิบอ่ะ พุทธังวันทามิธัมมังวันทามิสังฆังวันทามิพุทธังอาราธนานังธัมมังอาราธนานังสังฆังอาราธนานังคุณบิดามารดาอาราธนานังคุณครูบาอาจารย์ทุกท่านทุกองค์ทุกตนอาราธนานัง พ่อปู่มุนตาผู้เก่งกล้าหมอวิชาผู้เก่งกาจพ่อปู่มุนตาผู้เก่งกล้า หมอวิชาผู้เกตขังพ่อปู่มุนตาผู้เก่งกล้าหมอวิชาผู้อาหาร ข้าพเจ้าขออัญเชิญ เทพเทวาอารักษ์ทุกท่านทุกองค์ทุกตน ที่รักษาวิมานอยู่ในต้นมะพร้าวก็ดีอยู่ใน อาคาร อาสมนี้ก็ดีอาสมนกแก้วก็ดีทุกดวงวิญญาณทุกดวงจิต ตลอดถึงเทพเทวาอารักษ์ทั้งหลาย ที่ไกลๆหากได้ทราบข่าวนี้แล้วขออาราธนามาร่วมในการเจริญพุทธมนต์ปฏิบัติธรรมกรรมฐานตามกำลังเวลาที่พอเหมาะพอควร อิมินา สักกาเลนะตังพุทธังอภิปูชยามะอิมินา สักกาเลนะตังธัมมังอภิปูชยามะอิมินา สักกาเลนะตังสังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวตาธัมโมธัมมังนัมสสามิสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามินะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอาทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัจจปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สักเคกาเมจรูเปสิริกลาตเตจันตาลิเควิมาเน ทีเปรเตจกาเมตลุวนาคาเนเกหวันตุมิเกเต ภูมาจยันตุเทวาจลาสาลาวิสเมยกากันตปนาคา ติทันตาสันตเกยังมุนิวราจนังสาตโวเมสุนันโตธัมมสวนากาโลอยัมปทันตาธัมมสวนากาโลอยัมปทันตาธัมมสวนากาโลอยัมปทันตา อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆโลกวิทูนะโมพุทธายะ ยันทุนิมิตังอวมังคลัญจโยจามนาโปสกุณสัสสโตปะปะกโหตุสุปินะอกันตังพุทธานุภาเวนะวินาสเมนตุยันทุนิมิตัง อวมังคลัญจโยจามนาโปสกุณสัสสโตปะปะกโหตุสุปินะกันตังธัมมานุภาเวนะวินาสเมนตุยันตุนิมิตัง อวมังคลัญจโยจามนาโปสกุณสัสสโตปะปะกโหตุสุปินังกตังสังฆานุภาเวนะวินาสเมนตุ นะโมพุทธายะนะมะปะทาจะภะคะสานะมะมะนะนะอานะนะอูนะนะโมพุทธายะนะมะนะโมพุทธายะนะมะปะทาจะภะคะสานะมะมะนะนะอานะนะอูนะนะโมพุทธายะนะมะปะทาจะภะคะสานะมะมะนะนะอานะนะอูนะ นะโมพุทธายะมะปะตนะภะคะจะสามานะนะมะมะอะอะมะมะอูมะนะโมพุทธายะมะปะตนะภะคะจะสามานะนะมะมะอะอะมะมะอูมะนะโมพุทธายะมะปะตนะภะคะจะสามานะนะมะมะอะมะมะอูมะ นะโมพุทธายะพะทานะมาจะสะภะกะอะนะนะอะอะมะมะอะอะอูอูอะนะโมพุทธายะพะทานะมาจะสะภะกะอะนะนะอะอะมะมะอะอะอูอูอะ นะโมพุทธายะทนะมะปะนะโมพุทธายะพะทานะมาจะสะกะพะอุนะนะอุมะมะอูอูอาอาอู นะโมพุทธายะทานะมะปะจะสะกะพะอะนะนะอะอะมะมะอะอะอูอูอะนะโมพุทธายะทานะมะปะจะสะกะพะอะนะนะอะอะมะมะอะอะอูอูอะนะโมพุทธายะทานะมะปะจะสะกะพะอะนะนะอะอะมะมะอะอะอูอูอะ อูอูอะอีโออะอีไอโออีอาอีอาโออีอะมะอีอาอูอูอะอีโออะอีไอ โออีอาอีอาโออีอะมะอีอาอนันติกวาลานังเอตังพุทธังเอตังธัมมังเอตังสังฆังอนันติกวาลานังเอตังพุทธังเอตังธัมมังเอตังสังฆังอนันติกวาลานังเอตังพุทธังเอตังธัมมังเอตังสังฆัง โอมพุทธังจัพพันนลังสียังปตวีเสตรัตนังมหาปุญญัง มหาลาภังมหาโชคมหาลาภมหาเดชมหาอำนาจมหาบารมีสัพพบารมีมหาบารมีพระวันตุเม โอมพุทธังจัพพันนลังสียังปตวีเสตรัตนังมหาปุญญังมหาลาภังมหาโชคมหาลาภมหาเดชมหาอำนาจมหาบารมีสัพพบารมีมหาบารมี มหาบารมีพระวันตุเม โอมพุทธังจัพพันนลังสียังปตวีเสตรัตนังมหาปุญญังมหาลาภัง มหาโชคมหาลาภมหาเดชมหาอำนาจมหาบารมี สัพพบารมีมหาบารมีพระวันตุ เม อุอูอาอีโออาอีอาอีโออีอาอีอาโออีอามาอีอา อูอูอาอีโออาอีอาอีโออีอาอีอาโออีอามาอีอา อูอูอาอีโออาอีอาอีโออีอาอีอาโออีอามาอีอา อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธสวากอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสทาเทวา มนุสสานังพุทโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวตาธัมโม สันติติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนายิโกปัจจตังเวทิตโพวิญญูหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิทังจตาริปุริสยุคานิอาตปุริสภุลา เอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุนโยมหุนโย ทักขินโยอัญชลีกลานิโย อนุตตรังบุญญเขตัง โลกัสสาติ อิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณสัมปันโนสุคโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสมัสสารติสัทธาเทวมนุสสา อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสุขโตสา อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณสัมปันโนสุคโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมสารติสตาเทวะมนุสสานังพุทโธภะ อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุคโตโลกวิทูอนุตตโร ปุริสธัมมสารติสตาเทวะมนุสสานังพุทโธ สาธุสาธุข้าพเจ้าขอกราบอาราธนาพระบารมีพระพุทธเจ้าองค์ปฐมพระพุทธเจ้าทุกพระองค์พระปัจเจกพุทธเจ้าทุกพระองค์พระธรรมและพระอริยสงฆ์ในพระนิพพานทุกท่านทุกๆพระองค์ ขอได้โปรดเสด็จมาอธิษฐานจิต ให้บุญกุศลที่ประกอบกระทำบำเพ็ญเจริญพุทธมนตากรรมฐานภาวนาของข้าพเจ้าในคราวครั้งนี้จงเป็นมหาบุญมหากุศลอันยิ่งใหญ่ หาปริมาณขอบเขตจำกัดสิ้นสุดไม่ได้ขอบุญนี้จงเป็นอาหารทิพย์เสื้อผ้าอาภรณ์ทิพย์วิมานแก้ววิมานทองขอบุญนี้จงสิงสถิตเข้าไปในดวงจิต ของพญางู ที่รักษา พญาเทพ พญางูที่รักษาอยู่ที่ต้นมะพร้าวจงได้รับกุศลผลบุญนี้เทพเทวาอารักษ์ที่เสด็จมา ดวงวิญญาณทั้งหลายที่เสด็จมาจงรับเอากุศลผลบุญจากการประกอบกระทำบำเพ็ญของข้าพเจ้าท่านใดมีทุกข์ก็พ้นจากทุกข์ท่านใดมีสุขให้สุขยิ่งขึ้นไปข้าพเจ้าขอเปิดเอา ทรัพย์สินเงินทองโชคลาภบุญบารมีทั้งหลาย ที่ประกอบกระทำบำเพ็ญมาในอดีตชาติทุกภพชาติจงหลอมรวมกันลงมาเป็นพลวะปัจจัย เป็นทรัพย์สินเงินทองเป็นความสุขกายสุขใจโชคลาภอนามัย บารมีมากวาจาสิทธิ์บังเกิดขอให้ข้าพเจ้าจงเป็นผู้เจริญด้วยทรัพย์สินเงินทองลาภยศสรรเสริญสุข ขอบุญนี้จงดลบันดาล ให้มีแต่ความสมหวังสมปรารถนาทุกอันทุกประการบุคคลใดที่มีจิตศรัทธาขอให้บุคคลนั้นจงมีแต่ความสุขกายใจพ้นทุกข์โศกโรคภัย มีแต่ความสมหวังสมปรารถนาทุกประการเถิด อิมินาปุญญกรรมเมนะอุปัชฌายะคุณุตตราอาจาริโยปกาลาจามาตาปิตาจยตกาปิยมมังสุริโยจันติมาราชาคุณวันตานลปิจาพระมมาราชอินทจตุโลกปาลจเทวตายาโมมิตามนุสสจมัจจกาวิกาปิจา สาเพสตาสุขีหนตุปุญญานิปกตานิเมสุขังจติวิทังเจนตุกิปังปเปตวมตังอิมินาปุญญกรรมเมนะอิมินาอุทิเสนะจาจิปะหังสุรเพเจวะตนุปตานเจตนังนิสันตเนหินาตมายาวานิบานุโตมมัง สันตุสัพพตาเยวายตาจโตภเวภเวปจุจิตังสติปัญญาสลิโกยมินามาลาลพันตโนกสังกตุญจวิสุเมพุทธาธิปาวโลนะโตธโมนะโตปลุตโมนะโตปเจกพุทธจะสังโฆนะโตตโลมมังเตสตมานุภาเวนะ มาโลกสังลพันตุมา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมา มิ